เป็นยังไงบ้างวันนี้
ครับผม
วันนี้แบบแฟนๆมากันเยอะมาก
แนะนำตัวก่อนคุณคือใครครับ
อุ้ยต้องแนะนำตัว
แนะนำตัวเลย
สวัสดีครับวินนี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับสตางค์ครับผม
ไม่เมื่อกี้พูดว่าแนะนำตัวนี่ที่คาดหวังนะคะว่าจะต้องมีท่าอะไรที่แบบ
ไม่มีครับ
ช็อต feel พี่แล้ว
อ่ะความรู้สึกดีกว่าค่ะวันนี้มาแฟนๆแบบว่าโอ้โหเสียงกรี๊ดเราแบบกระหึ่มมาก
โอ้โห เราได้รับรู้ถึงพลังความซ่าของวัยรุ่นสมัยนี้นะครับผมก็ดีใจที่ได้มาครับผม
ครับผมก็ดีใจครับที่ทุกคนมาหาก็เนาะวันนี้ยัง energy ดีกันเหมือนเดิมเลย
เป็นไงคะ moment เวลาที่แบบว่าแฟนๆตะโกนแบบว่าโอ้โหกล้องกล้อง
โอ้ดีใจครับดีใจก็แบบเนาะเขามาหาแล้วด้วยความคิดถึงแหละเนาะครับผม
ดีใจครับผมก็ อยากรวมบ่อย
นี่
ก็คืออยากมาเจอแฟนๆ
อยากเจอทุกคนบ่อยๆ
ใช่แล้ว
นะคะก็คือเวลาที่เขาตะโกนเนี่ยคือเขาคาดหวังเราเรียกชื่อเรียกอะไรด้วยให้เราแบบว่ามองอะไรเงี้ยเราเป็นไงคะเราเขินไหมหรือเราอยากส่งสายตาให้
เขินนะเขินเขินคนเยอะครับเนาะ
ๆ ผมไม่ได้ยินครับ
อ้าวเหรอ
ผมไม่ได้ยินเลยหันไปฮะฟังไหนนะฟังไหน ครับผม
อ่ะแต่วันนี้เราเห็นแบบมีโยกตามด้วยนะ
ใช่ใช่วันนี้โอ้โหก็พี่พี่ Paper Planes เนาะโอ้โหบอกเลยว่าเล่นดีมากเลยอ่ะแล้วก็แบบเพลงเพราะด้วย entertain เก่งมากเลยก็เลย joy เลยครับวันนี้สนุกมาก
เรียกว่าสมชื่องานซ่า
อันนี้ถามนิดนึงดีกว่าให้เข้ากับงานแล้วความซ่าของเราแค่ไหน
อ่ะความซ่าของได้เท่าไหร่ผม
เฮ้ยคุณซ่าผมอีก
เอ้าจริงเหรอ
เออ
อ๋อเอาผมก็ให้10นะ10เต็ม10อ่ะ
ผม 6.5 ครับ
เอ้าเรียบร้อย เรียบร้อยซะแล้ว
ถามถึงที่ผ่านมาหน่อยเอ้ยเมื่อกี้คือเราโยกก็ไม่ธรรมดาแต่ว่าเราก็มีขึ้น stage มาหลาย stage แล้วเนาะอย่างล่าสุดที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้างคะ
สตางค์
ล่าสุดเราไปไหนมานะอ๋อใช่
ใหญ่ขนาดนั้น
ใช่ครับล่าสุดผมไปอิมแพคมาก็โอ้โหถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับก็โอ้โหแบบคนเยอะมากแล้วก็ตื่นเต้นนะครับผมแล้วว่า พอเห็นคนเยอะๆนะมันคือตอนแรกขึ้นมาตื่นเต้นมากแต่พอขึ้นมาเห็นทุกคนแล้วแบบ enjoy กับเราก็แบบโหสนุกมีความสุขมากเลยถือว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในชีวิตครั้งหนึ่งเลยครับที่ขึ้นอิมแพคครับ
เราวินนี่ว่ายังไงคะวินนี่
ครับผม
ไปเชียร์
ใจ
ผมไม่ได้ขึ้นครับผมไปเชียร์แต่ว่าบอกได้เลยว่าโชว์เปิดนี่คือผมชอบแล้วก็ตกใจแบบเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าแบบเจมกับโฟร์ลอยมาจากสลิง แล้วแบบมันว้าวมากซีนเปิดครับผมแล้วก็รอดูดูจนจบก็สนุกแล้วก็ดีใจครับที่เห็นเพื่อนๆทำเต็มที่กัน
แล้วเราไม่คอมเมนต์เพื่อนเราหน่อยหรอ
ทำดีครับทำดีครับ
จริงเปล่า
ครับผม
จริงผมร้องเพลงอะไร
เห็นภาพตอนเป็นเด็กหัวโล้นขึ้นเวทีแล้วอย่าง
ประทับใจไหม
ประทับใจเลยมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
แสดงว่า
ตอนเป็นเด็กแบบสวนกุหลาบหัวโล้น
อันนี้คือ
คือผมเรียนรอดอไงผมเรียนรอดอ
เซอร์ไพรส์แต่ว่าถือว่าทำได้ดีมาไกลมาไกล
ครับผม
แสดงว่าคือเราเพิ่งเห็นทุกอย่างวันนั้นคือก่อนหน้านี้เขาไม่มีมาแบบแอบเผยอะไรเลย
อ๋อก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นเลย แบบอยู่ดีแบบเห็นพร้อมกันกี่คนนะ 9,000 คน เป็นภาพคุณตอนประกวด ใช่ไหม
ใช่ใช่อ๋อแต่ผมไม่รู้กี่คนแต่ว่าใช่เป็นบ้านผมตอนประกวดตอนนั้นก็คือแบบเนาะเรียนรอดอเลยอ่ะจำได้ว่าแบบก็คือเหมือนแข่งวันศุกร์มั้งพฤหัสยังไปเรียนรอดออยู่เลยวันต่อมาก็คือไปแข่งต่อเลย
มาไกลแค่ไหนคะ
เรียกได้ว่าเติบโตไปเติบโตมากขึ้นดีกว่าทางที่ดีทางที่ดีครับ
ทางที่ดีนะทางที่ดีนะ ครับผม
แล้วเราตอนนี้นี่งานเราก็ไม่เบานะแฟนมีตก่อนหน้านี้ก็แบบมีต่างประเทศทั้งแฟนคู่ทั้งแบบ
อ่าน่าสะกิดนะสะกิดนะ
อ่า <laughs> ยังไงอะว่าไปยังไงครับ
ครับก็ เออ
ยังไงครับ
ครับผมก็ ถ้าเป็น fan meet ใช่ไหมเออยังมีของแฟนผมครับแฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะครับผม My School President ก็ยังมีอีกหลาย ๆ ประเทศเลยครับ แล้วก็ อ่าอย่างอื่นนี่ติดตามข่าวสารจากทาง GMMTV ครับผมก็รอดูผลงานจากพวกเราได้เลยครับ
ใช่ครับเช่นกันครับก็ฝากแฟนมีตของพวกผมไว้ด้วยครับผม
นอกจากนี้อะไรที่สามารถแบบเปิดเผยได้บ้าง
เออ
อ่า ที่เป็นแฟนๆรออยู่เหรอครับ <laughs> ก็ติดตามจาก GMMTV เลยครับผมก็ทุกช่องทางเลยครับ ผมโอ้โหกลัวจะหลุดกันเหลือเกินเลย <laughs> อยู่ตรงนี้ ครับผมก็ยังมีอะไรให้ติดตามกันแน่นอนครับผมในเร็วๆนี้ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม
สตางค์น่าจะไม่หลุดแล้วค่ะวินนี่ว่าไง
ยังไงคะวินนี่ว่าไง
ฝากเหมือนกันครับก็ฝากติดตามทาง IG หรือไม่ก็ Facebook หรือไม่ก็ Twitter
ทุกสื่อของ GMMTV
ทุกสื่อของ GMMTV ครับผม
ครับผมวันนี้พวกผมมาแบบเรียบร้อยครับพูดเรียบร้อยพูดน้อยครับผม
มันจะเป็นงานประเภทไหนอะไรยังไงบ้างคะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แล้วแฟนๆคาดหวังได้ไหม
เออแค่บอกแบบว่ากรุบกรีบอะไรอย่างงี้จะยังไงนะ
เออกรุบกรีบแบบเออ
อ่ะ
เราจะมาคู่กันหรืออะไรยังไงบ้าง
เฮ้ย
ยังไงสิ ยังไงนะอ่ะพูดไปคุณอ่ะ
เนี่ยให้ผมพูดอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวว่าให้ผม spoil
ยังไงยังไงอ่ะพูดหน่อย spoil หน่อย spoil หน่อย spoil หน่อย
อ่ะทำไมต้องให้ผมพูดอ่ะ
อ่ะพูดหน่อยพูดหน่อย
ก็ พี่นนท์ครับ ครับผมก็เดี๋ยวอาจจะเป็นอีเวนต์คู่หรือว่า
เราปล่อยไปเรื่อย
ผลงานอะไรต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวมีให้รับชมกันแน่นอนนะครับผมก็แต่ขออุบไว้ก่อนดีกว่าว่าเป็นอะไรบ้างครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
ๆเอาฝากผลงานเรานิดนึงค่ะ
ครับผมฝาก
แฟนมีต
แฟนมีตแล้วกันฝากแฟนมีตนะครับผมก็ยังจะไปอีกหลาย ๆ ที่เลยก็ฝากแฟนมีตของMy School President ด้วยครับผม
ใช่ครับผมยังไม่จบแค่นี้ครับผมก็ของผมเป็นส่วนตัวมีตอนนี้กำลังถ่ายทำครับผมเรื่องWednesday ครับผมคนกลางแล้วไงก็กำลังเปิดกล้องเลยแล้วก็จะได้ชมกันปลายปีนี้แล้วครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผมแล้วก็เนาะ ผลงานอื่นๆก็ทาง GMMTV เลยครับผม ฝากติดตามด้วยครับ
เพราะแฟนๆเขาก็คาดหวังนะเขาก็เฝ้ารอว่าแบบปีหน้าจะมีงานคู่กันไหมจะมีหรือเปล่า
รอครับรอติดตามชมนะครับผม
เอาไปว่าคาดหวังได้ไหมเอ่ย
เออ
ครับผมก็ ติดตามครับรอติดตามครับผมรอติดตามครับเรียบร้อยจังเลยวันนี้ต้องเรียบร้อยนิดนึง
ครับผม
ครับผมฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ